วันนี้เรามาดูวิธีถอดเปลี่ยนซีลของ โช้คหน้า ยามาฮ่าเบล แปดสิบ นะครับ ซึ่งมันเก่ามากครับ ถอดลำบากมาก อาจจะมีสนิมอยู่ข้างในนะครับ ขั้นตอนแรกก็ เอาลูกยางกันฝุ่นออกมาก่อนนะครับ เอาไขควงก็จัดการเลยครับ ถ้ามันไม่ดี ก็เปลี่ยนใหม่ได้ครับ ราคาไม่กี่บาทครับ ลูกยางกันฝุ่น ถอดออกมาแล้วหลังจากนั้นก็ เป็นเหล็กนะครับ เหล็กสปริงป้องกันซีลหลุดออกมา จะล็อกซีลไว้นะครับ ก็จัดการเอาไขควงแบนนะครับ จัดการออกมา แล้วก็มีแหวนรองอีกตัวนะครับ เห็นไอ้ซีลมันนั่งอยู่ ออกออกยากมากครับ ถอดยาก วิธีของผมวันนี้ก็คือ ใช้แก๊สเป่าครับ ซื้อตัวนี้มาจาก Lazada วันนี้ก็เลยมาลองซะเลยครับ เอาเผาให้มันร้อนแดงเลยครับ ให้ซีลมันละลายออกมาเลย ก็ใช้เวลาเป่าอยู่นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ หรือหัวพ่นมัน ไม่เหมือน ตามร้านแก๊สทั่วไปนะครับ เป่าให้ซีลไหม้ละลายไปเลยนะครับ หาประแจนะครับ ไปใส่ในรูแกนล้อนะครับ แล้วใช้ค้อนตีลงมาครับ สักพักแป๊บเดียวซีลก็หลุดออกมาเลยครับ สนิมเยอะมากครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแกนแล้วครับตัวนี้ มีตามดด้วย ติดตามกันต่อไปนะครับ ข้างในก็มี กระบอกกันซีลอีกชุดหนึ่งครับ กันน้ำมันนะครับ แล้วก็มีเหล็กสปริงครับ แกนสปริงโช้คนะครับ เสร็จแล้วครับ